สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ป้อมมาแบบไม่ได้แต่งหน้าเลยนะเนี่ยแล้วก็เพิ่งจะไปออกกำลังกายมาด้วย เพื่อที่จะให้แบบมีกำลังวังชาในการทำงานมากขึ้น เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง high season นะคะ พี่ป้อมก็จะมีลูกค้าชาวต่างชาติมาพักที่บ้านเต็มทุกวันเลย ก็ค่อนข้างจะยุ่งเล็กน้อย หัวฟูเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ยินดีที่จะต้อนรับชาวต่างชาติให้รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมัน Amazing มากแค่ไหน นะ แต่วันนี้ที่จะมาคุยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับงานของพี่ป้อมนะ ไม่ได้เกี่ยวเลย มาตอบคำถามใน inbox นะคะ ว่ามีน้องคนนึงถามว่า พี่คะ พี่พูดเฉพาะเรื่องความสวยความงามเนี่ยนะ แต่ว่าหนูอ่ะไม่สวยอ่ะจะทำยังไง อยากตอบมากๆคำถามนี้นะคะ อยากตอบมากๆเลย เคล็ดลับของคนที่หน้าตาไม่ดีจะทำยังไงให้ผู้ชายเข้ามาจีบ นี่เป็นไง อยากรู้ไหมอยากรู้หรือยัง ข้อที่หนึ่งก็คือจะต้องเปลี่ยนความคิดนะคะคุณน้อง เปลี่ยนความคิดของเราเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าทุกคนมีดีแล้วก็สวยเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีใครเหมือนใครหยุดเปรียบเทียบได้แล้ว จะบอกว่าพี่ป้อมจะบอกว่าถ้าเรานะคะ รู้สึกว่าเราไม่สวย โลกภายนอกจะตอบโจทย์ข้างในเราว่ายังไง ในเมื่อโลกภายในสะท้อนโลกภายนอกเคยได้ยินไหมคะ ในเมื่อน้องคิดว่าน้องไม่สวยคนข้างนอกเขาจะคิดว่า โคตรจะไม่สวยอ่ะจะย้ำให้แบบนี้เลยนะ โคตรจะไม่สวยเลย คุณเองยังไม่รู้สึกว่าคุณอ่ะสวยได้หรือแบบมีอะไรดีแบบนี้โลกภายนอกจะไม่มีทางตอบโจทย์คุณได้แน่นอนว่า ใช่ยูไม่สวยตามนั้นเลย จะเล่าให้ฟังเป็นเคสหนึ่งนะคะ อย่างตอนที่พี่ป้อมอายุ 19 ปีนะ ขายของอยู่ที่บ้านกับคุณแม่ มีคุณแม่น้องโดม เป็นลูกค้าประจำนะคะ มาซื้อกับข้าว แล้วก็คุณแม่น้องโดมหน้าตาเหมือนโดมเดอะสตาร์ แต่ประเด็นคือคุณพ่อน้องโดมโคตรจะหล่ออ่ะ ด้วยความแบบอิจฉากันมาก แบบแม่ลูกคู่นี้ชอบนินทา <laughs> นิสัยไม่ดีนะ ก็บอกว่าคุณพ่อน้องโดมนะล้อหล่อเนาะ แบบคุณแม่น้องโดมนี่แบบไม่รู้ไปเกี่ยวมาได้ยังไงนะ แต่ว่าคุณแม่น้องโดมนิสัยโคตรจะดีดูแลปฏิบัติลูกและสามีอย่างดีมาก พี่ป้อมเลยไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมคุณพ่อน้องโดมถึงได้รักคุณแม่น้องโดมมากๆเลย ไม่เกี่ยวกับหน้าตาแล้วนะตอนนี้ให้รู้เลยว่าแบบเฮ้ยเรามีดีนะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแล้วก็ปรับความคิดคุณตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ว่าฉันสวยได้ฉันมีดีฉันมีดีอะไรบางอย่างอ่ะลองไปหามาคนเรามันต้องมีดีเข้าใจไหม ข้อที่2เคล็ดลับข้อที่2การที่เรารู้สึกว่าเราไม่สวยเพราะอะไร เพราะว่าเรามีบางอย่างที่เราไม่ชอบใช่ไหมเรามีจุดอ่อนบางอย่าง อาจจะตาไม่สวยค่ะจมูกไม่สวยค่ะปากไม่สวยค่ะผิวไม่ดีค่ะหุ่นไม่ดีค่ะบลาบลาบลาดูรวมๆแล้วก็ไม่มีเสน่ห์อะไรเลยหรอ การที่เรารู้สึกแบบนั้นคืออะไรเราไม่ชอบตัวเองไง เราไม่ชอบตัวเองเข้าใจไหมการที่เราไม่ชอบตัวเองแล้วใครจะมาชอบคะคุณน้องทั้งหลายไม่มีทางเลยถ้าเราไม่ชอบตัวเองแล้วจะมีคนเข้ามาชอบเราได้ นะคะ ตอบโจทย์นี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คนเราจะมีเสน่ห์ได้เนี่ยนะมันไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวโอเคหน้าตามันก็มาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วล่ะมันไม่ได้อยู่ในแบบโอ้โหฉันโลกสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามีหลายคนมากๆเลยที่หน้าตาธรรมดาแต่ดูมีเสน่ห์มากจากอะไร จากการพูดจากการวางตัวจากการมีความสุขในตัวเองรับรู้ได้ไหมรับรู้ได้นะคนข้างนอกรับรู้ได้นะว่าคนนี้มีความสุขในตัวเองหรือบางคนอ่ะหน้าตาไม่ดียิ้มก็ไม่ยิ้มอีกต่างหากโอ้โหไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีเทคนิคที่แบบง่ายที่สุดเลยนะแต่ว่าโคตรจะทรงพลังเลยก็คือ การยิ้มค่ะเราก็แบบยิ้มไว้ก่อนยิ้ม ยิ้มมีเสน่ห์แต่ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบยิ้มตลอดเวลากับต้นไม้กับท้องฟ้าอะไรเนี่ยออกจากแนวบ้าไปแล้วนะ <laughs> ยิ้มเข้าไว้ค่ะยิ้มแล้วดีเองยิ้มแล้วมีเสน่ห์ยิ้มแล้วมันจะมีแรงดึงดูดบางอย่างที่จะทำให้คนอยากเข้ามาคุยกับเราดูแบบเป็น friendly อ่ะประมาณนั้นเลยนะ โอเค ข้อที่3เคล็ดลับข้อที่3อันนี้เป็นเคล็ดลับที่เปลี่ยนง่ายมากเลยนะคะเพราะว่าข้อที่1กับข้อที่2มันเป็น inner ใช่ไหมบางคนอาจจะยังแบบ ยังไงนะยังแบบไม่ได้แต่ข้อที่3นะถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนข้อที่3ข้อเดียวเนี่ย inner คุณจะเริ่มมา ก็คือการพัฒนาบุคลิกภาพของเราเสื้อผ้าหน้าผมนะคะก็ควรจะต้องดูดีบางคนจะบอกว่าก็ฉันเป็นแบบนี้แหละฉันจะเป็นแบบนี้ก็เป็นแบบเนี้ยก็เป็นไปสิไม่เป็นไร <laughs> ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้เข้าใจป่ะไม่มีใครเปลี่ยนใครได้เพราะฉะนั้น เวลาที่เขาอะ just เขาเรียกอะไรอะ เขาเนี่ยแหละภาษาอังกฤษเรียกว่า just อะคือแบบเรามองปุ๊บแล้วเราแบบรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยเราอยากคุยกับคนนี้คนนี้ดูดีจังเลยคนนี้น่าจะแบบไม่มีตังค์คนนี้น่าจะแบบอะไรหลายอย่างมากมันบอกได้ใน7วินาทีแรกเลยนะที่เราแบบเจอคนคนหนึ่งจะถูกชะตาหรือเปล่าอยากคุยด้วยไหมอยากดีลงานด้วยไหมหรือแม้กระทั่งเขาจะอยากให้เงินเดือนคุณขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยมันก็มีส่วนนะกับเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอะพัฒนาขึ้นมาได้นะเดี๋ยวนี้แบบเป็นอะไรที่โชคดีมากใน YouTube เนี่ยมีของฟรีแล้วดีอยู่อีกเยอะมากๆเลยนะคะยิ่งใครแบบ ฟังภาษาอังกฤษได้นะจะแบบโชคดีมากเลยนะมีกูรูระดับโลกมาพูดให้เราฟังแล้วก็มีการ สอนออนไลน์กันแบบเยอะมากพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วคุณจะรู้เลยว่าแบบชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมจากการพัฒนาเพียงแค่เล็กน้อยวันละนิดวันละนิดนะคะอย่างแบบเราคิดว่าเราสวยแค่นี้นะเราแบบอย่างสมมติว่าพี่ป้อมอย่างเงี้ยตอนแรกแบบก็คิดว่าเฮ้ยฉันก็หน้าตาดีนะระดับนึงเลยอย่างเงี้ยก็แต่พอแบบไปเรียนแต่งหน้าขึ้นมาแล้วแบบเห็นตัวเองอะเห็นตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยฉันเหมือนดารานะฉันรู้สึกแบบ เอ้ยมีความสุขมากกับการได้เห็นหน้าตัวเองวันนั้นไม่อยากจะล้างหน้าเลยจริงๆแล้วเราก็แบบได้มาพัฒนาว่าการที่เราจะสวยขึ้นเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาขึ้นแบบจากตรงนี้จากตรงนี้แล้วก็แบบค่อยๆขยับขยับขึ้นไป แล้วเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยชีวิตเราอ่ะมันมหัศจรรย์มากเลยจากการที่เราแบบค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับนะคะอย่างแบบข้างนอกเนี้ยเราแบบปรับเสื้อผ้าหน้าผมวันนี้เราสวยมากเลยเราจะเดินยังไงเราจะเดินแบบมั่นใจอ่ะเราจะรู้สึกว่าเรามั่นใจอ่ะแล้วความมั่นใจมันส่งออกไปข้างนอกเลยอ่ะ ส่งออกไปข้างนอกเลยว่าแบบเฮ้ยวันนี้ฉันมั่นใจอ่ะแล้วอะไรอะไรมันก็จะดีไปหมดเลยอ่ะคือถ้าเรารู้จักเรื่องของกฎของแรงดึงดูดเนี่ยการที่เรามั่นใจมาจาก inner ข้างในเนี่ยมันจะแบบ มันจะไปดูดเรื่องดีๆเข้ามานะวันนี้จะพูดถึงเรื่องเคล็ดลับนี้จะไม่ได้พูดถึงเรื่องกฎของแรงดึงดูดส่วนใครอยากรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดก็ลองไป search ดูก่อนอันดับแรกแล้วก็เดี๋ยววันหลังพี่ป้อมมีเวลาจะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้แบบโคตรมหัศจรรย์อะ จริงๆใครไม่เคยลองลองเลย <laughs> นะคะโอเควันนี้มาให้กำลังใจกับน้องที่คิดว่าตัวเองไม่สวยนะคะ ลองที่คิดว่าตัวเองไม่สวยข้อดีของคนสวยคืออะไรรู้ป่ะคนสวยโดนเจาะไข่แดงง่าย <laughs> จริงๆเพราะคนสวยมีคนจีบเยอะไง แต่เราอ่ะอาจจะแบบสวยกว่าเขาน้อยลงนิดนึงแต่ว่าเราแบบเฮ้ยฉันแบบ ไม่ได้แบบง่ายนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นี่แหละเราต้องหาข้อดีมาเปรียบเทียบว่าเฮ้ยฉันก็มีดีคุณไปหามาเหอะมา list มาเลยนะคะวันนี้พี่ป้อมมาให้กำลังใจนะทุกคนสวยได้เชื่อดิทุกคนสวยได้นะคะพัฒนาตัวเองค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยววันหลังมาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะขอให้ทุกคนสวยทุกคน โอ๊ยไม่ใช่ขอให้ทุกคนสวยทุกวันแล้วก็มีคนเข้ามาจีบได้แต่งงานกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ